ไปมันขึ้น
เอ้ยไอ้ขอขอดีๆก่อนดีๆนะพี่นั่ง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 ใครนั่งนั่งนั่งเร็วนั่งเร็วนั่งนั่งให้หมดนั่งให้ครบทุกที่นั่งให้ครบทุกที่ก่อน
เร็วเร็วนั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้วปิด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 
ไม่เกมไม่เกมไม่เกมกดกดคลิกที่กดคลิกที่บอกกดคลิกที่บอก
ปิดปิด ล็อกด้วยล็อกด้วยนั่นดิไปเอ้
เฮ้ยข้าง
ยนายจะไม่เอา อาร์ พี จี ยิงอัดใส่รถฉันใช่ไหมล่ะฮะอืมก็ครบแล้วนี่
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเฮียข้างหน้าเว้ยข้างหน้าข้างหน้าบอกว่าข้างหน้า
โอ
โดนดิ้ งโดนแล้ว
โอ้
อาตาย
โอ้ โอ้โอ้พี่เกมตายกดตัวเอ็กซ์
โดนแล้วยิงโดนแล้วยิง
พี่เกมพี่เกมยิง
ปากแตกแล้ว
เฮียยิงแล้วก็ยิงยิงไปเถอะโอ้
ว้า ว
โอ้โอ้โอ้
กระจอก
เนี่ยรถรถคันนี้ไม่ตึงเหมือนต้องรถแรงๆมาไม่เงี้ย
เออสูแปดห้าตึง
อะไรอ่ะคุณขับยังไงอ่ะคุณไม่ดูทาง
คุณน่ะคุณนะครับ
แค่จอดขวาเออจอดขวางหน้าบ้านคนอื่น
คุณน่ะจอดขวางไงชิบหาย
ของทัพรถถังเบาไปกันเถอะ
ไป
เงินพ้น
ไปลุย
ไม่
เอ้ยเรียกใส่เกียร์หนึ่งได้แล้ว
อ่ะไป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 
ว่าแต่ไอ้
เฮ้ยรถแรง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 น้องรถแรงรถมีแรงรถมีแรง
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนพี่เหรอ มึงกราบรถกู
อ๋อ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าพี่นิวข้างหน้า
ไฟเออเห็นยังเกม
ไปไป
ยิง
กด F ยิงกด
ไปเลยไปดิ
F ยิงกด F ยิง กด F ยิงกด F ยิง
ไปเออ
ยิงอยู่
เอา
ทำไมมันยิงปืนกดวะ
ดูดิไปข้างหน้าตามตามไปตาม
ไปไปตามตามตาม
ขับขับขับคนหน่อยคนขับโดนหนีไปแล้ว
ต้องต้องกด
เฮ้ยเฮ้ยคนนั่นน่ะคนขับมันอยู่หลัง
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้ผมโอ้ตายแล้ว
รอ
ตายแล้วตายแล้วสวยสวยเอาไงอะเราจะไปตามถนนนี้ปะล่ะ
ไปเชื่อ โฉบโจมตีโฉบโจมตี อ้าวเฮ้ยเฮ้ยรถถังกำลังมาพี่อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่
เฮ้ยหยุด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 อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเนียนเนียนก่อนเนียนก่อน
ซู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 
ผมผมไม่มีมุมกดไม่มีมุมกด
เนียนเนียนเนียน
ไม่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 ปล่อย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 โอเค
รอรอรอปล่อยปล่อยมันไปก่อน
สาม
เอาเริ่มยิงเลยปะ
โอเคพี่เอาเลยเริ่มยิงเลยเริ่มยิงเลย
เกมยิงได้ปะยิงเลย
ยิงยิงยิงตรงนี้
เอาปืน
ได้
ยิงยิง
ปืนดิปืน
กดไม่ได้
ปืนปืนปืนเหรอ
ปืน
เปลี่ยนไม่ได้
โดนแล้วโดนที่ไดเวอร์แล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนมันเปลี่ยนเปลี่ยนมันเปลี่ยนนะว่าพี่
เอากด C กด C เปลี่ยน
โอเคเข้าไปชิดเข้าไปชิดทุกคนเลยเข้าไปชิดเข้าตีอกตีอกข้างสองคนเลย
ซ้ายซ้าย ยิงยิงยิงเกมยิง
อ๋อเลือดไม่ทันเอาเอา
โอ้พี่นิวผมยิงผมยิงพี่นิวผมยิงดิไปคุณไปได้เบอร์ต่อไปได้เบอร์
ไอ้ผมผมเราเป็นคนยิงเหรอ
เอานั่นน่ะนั่นน่ะเอายิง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 
ไปได้เบอร์
อ๋อ
นะ
ไอ้เหี้ยพี่นิวไปเดินต่อเลยพี่ไปเดินต่อเลย
เอาใหม่ใหม่
สวยสวยเครื่องไหม้เครื่องไหม้ตาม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 
ได้แล้วได้แล้ว
พี่นิวฝากที่เหลือด้วยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปสนับสนุน
เฮ้ยนั่นรถใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเกมเกมเกม
นะไหน
นั่นน่ะยิงยิงนั่นน่ะ
เฮ้ยตรงนี้
นั่นน่ะเออ
โอ้ข้างหลังข้างหลังมีโอ้โอ้ข้างหลังก็มีรถใหญ่โอ้ว้า
พี่นิวตายแล้ว
ถอยก่อน
ถอยถอย
โอ้ยเฮ้ยนั่นนั่นไอ้ขาว
เห็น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 
พี่พี่ดับเบิลยู
ยิงเข้าไปที่ตัวรถอัดเข้าไปที่ด้านข้างเออสวย
เอส ดีตอนที่ตอนที่มันไม่อยู่ในจอก็ได้
เฮ้ยมันเปิดฝามา
อีกนัดอีกนัดอีกนัดยืนยันกัน
ยิง
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เรามาสนับสนุนเรามาสนับสนุนเรามาสนับสนุนพี่วิน
ไหนยัง
เดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆก่อนน่าจะหมดแล้วนะเมื่อกี้หมดแล้วมั้งเชื่อในสิ่งที่เฮดแล้วเฮดในสิ่งที่เชื่อเกม
แต่มันจะมาแล้วมันมาอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย
พี่นิวพี่ยิงพี่ยิงไอ้มีเดียมแทง
ด้านไหนอะมองไม่เห็น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ข้างหน้าเลยพี่
เฮ้ยมันน่ะ
ยิงยิงเข้าคอยิงเข้ายิง
ยิงจริงเลยเหรอ
โอ้ยเฮียเอ้
เข้าคอยิงเข้า
นัดเดียวไปหวันเลย
ย
เฮ้ย
เซิร์ฟเวอร์ has been shut down เลย fuck
เฮ้ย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 ไปเลี้ยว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 สัตว์เลี้ยวเลี้ยวเหี้ยกันมาไอ้เหี้ยตรงจุดจุดเอจุดเอจุดเอเฮ้ยเฮ้ยใครขับใครขับ
อาตามรอด
ยันลันยันละ
จุดเอ
ไว้
จุดเอฮาฮาจูนจุด ฮาจูน
เออ
อาจุน
จุดเอเหรอ
เอจุดเอเอ้ยข้างหน้า
เอ้
มันไม่ต้องจุดเอแล้ว
ข้างหน้า
โว้ย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าไปไหนขวาขวา
ข้างหน้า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  ไอ้เชี่ยไม่มีรถไม่อยู่เดี๋ยวไอ้เชี่ยไม่ขับ
ขวาขวา อาจู
ฮาจูนมันต้องไอ้ด้วยยิงฮาจูน
ในเมืองใช่ในเมืองฮะไอหาใช่ไหม
เออนั่นแหละเออ
ทฤษฎีพลเรือนมาแล้ว
เออเออ โอ้ใจเย็นใจเย็นข้างหลังมีรถถังข้างหลังรถถัง
อาจูอาจู
ไม่ม
ไอ้ยี่จะเขา
ี
มี
บ้า
ไม่มีแม่มึงขับไป
มีไอ้เหี้ย The White Tiger
อาจูอาจู
เอ้ย
ดูยิงหลงรถแล้วแบบ
เร็ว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 
ฮาจูนฮาจูน
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห ใครยิงโอ้มีสองพัน
อาจู
ก็บอกว่ามีข้างหลังข้างหลังไอ้เหี้ย
ไม่มีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาเป็นตัวใหญ่ใหญ่
บอกแล้ว White Tiger White Tiger
มันมันเรื่องปลอมไม่ไทเกอร์มันเรื่องปลอมไอ้เหี้ยมันไม่จริงไอ้คันนั้นมันไม่จริง
ครับ
เออสีคันคันไหนดูนะ
ไอ้เหี้ยหาวะเอาคันนั้นไอ้แม่งโคตรแว้นอะ
มีมีรถเล็ก รอดได้
เอาเอาสีอะไรดีวะ
แล้วแต่สีขาวไหมจะได้แบบพางกับสถานที่
โหพางมากเลยนะเอาเอาเอากูขอหนักกว่านี้แล้วกัน
แล้วโฟมอ่ะยังอยู่อ่ะ
ไม่ได้จะรอดเลยฮะ
นี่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 
เชี่ยโคตรเจ๋งเอาใหม่เอาใหม่
เว้ย
ที่เดิมที่ทางนี้วะเนี่ย
ขับไปขับไปขับไป
White Tiger White Tiger
ไอ้เหี้ยไวท์ทรัคไอ้สัตว์เฮ้ยเอาสีนั่นดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮียนั่นอ่ะเฮียนั่นอ่ะ
สีในคลิปอะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้ย
กูค้างอะ
เอาเฮีย
ไม่ยิงไม่โดดวะ
นั่นดิเฮีย
อ้าว
ยีแม่ง
อ้าว
ว้า
อ้าว
โอ้โอ้มันแม่นมาก
อ้าว
อ้วก ไอ้
ไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวเอาคันที่ชาติสี่คนเอาเอา
ไอ้ไปด้วยไปด้วย
มันอยู่ตาสีเหลืองเลยอะ
มันนั่งสองคนเอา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 คันที่ชาติสี่คนเอาคันที่ชาติสี่คน
แล้วพี่ต้องขับไปไหนเนี่ย
ใช่เลย ขับไปไหนไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไปอยู่ที่ไหนดีตามมาตามมาตามรถกองทัพกองทัพสีทอง
ไปอยู่ไปอยู่
เออ
ขวาขวาขวา
ขวาขวาแล้วไม่เห็นที่อะไรเลย
ไปไหนกันแล้ววะเนี่ย
ขวาไหน
ไอ้เหี้ยนี่คันพิชาติหรือมีเมนเป็นแท้งไหมสัตว์
<laughs> อยู่ไหนกันแล้วอ่ะในเมืองเหรอ
ไม่ไม่ขับเข้าจุด
เออนั่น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 ก็วิ่ง
ไม่ขับเข้าจุดมาได้ไอ้เหี้ยเมนเป็นแท้งชัดเลย
โอ้ไม่นะมันกดได้แค่นี้
ไปแล้วเกมบาย
เอาวิ่งด้วย ไปด้วย
เฮ้ยไอโฟมเหรอ
ใช่
โอ้โหไม่ยิงเหรอ
ไม่ไม่พี่ต้องยิงพี่ต้องยิง
โอ้ยพี่ยิงไงอะ
พี่ไปนั่งอีกอีกข้างหนึ่งไง
เร็วๆเกมอีกนิดนึงยิงอันเนี้ยโดนแน่
เอาผมไม่ยิงเหรอ
เออ
พี่ยิงพี่ยิงครับไม่ไม่ครับ
สูงขึ้นอีกนิดสูงขึ้นอีกนิดนิดนึงสูงขึ้นสูงขึ้น
พี่ต้อง
เกิน
นิดนึงโอ้โห
ไม่ผมยิงไม่
เพราะมันย้อยมันเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน
ยิงย้อยเลยเฮีย
ยิง
เอา อาร์ พี จี ยิงทีเจ็ดสิบไม่เข้าไม่ต้องพิจารณาเลยนะ
มันไม่เลิกหรอกมันจะเอาไม้แทงมาตีผมก็ได้
เกมเกมเกมมีรถมาซ้าย
ว่า ซ้าย
เออซ้ายซ้าย
กระสุนเหลือหนึ่งนัดเอาอะไร
มันเป็น light tank อ่ะเมื่อกี้กูเห็น light tank อยู่เฮ้ยบนหลังคาคือโฟมใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่
ผมก็เห็นผมก็เห็น ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
หลังคานู่นเกม
นี่ จะลอยล่วง
บนหลังคาร่วงแล้วใช่ไหม
อ๋อโอ้ยเชี่ยคันชา
เออคายูชาเกม
เอ้ย
ตายแล้วคันชาตายแล้วคันชาตายแล้วผมยิงผมผม
สวย
เอาเชี่ยอะไรวิ่งผ่านวะโคตรเลย
เอ้ย เอ้ยไรแทงไรแทง
ไม่ใช่ไลท์แทง
โซโนบีนากาโปโต
ไอ้เหี้ยคันเบอร์เลอร์เลยบอก light ไอ้สัส
หมดครับ
นี่ไม่ light เลยไอ้เหี้ย
ยิงมันยิงมันพี่จัดการมันต่อเลย พี่อะไรอยู่ข้างล่างวะพี่
กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัส
เอ้ย เอ้ยแล้วใครไฟแล้วใครระเบิดตรงนั้นวะ
อยู่นั่นแหละตรงที่รถระเบิดผมอยู่นั่นแหละ
อัลลอฮ์อัลลอฮ์ยาซีนยาซีนยาลายาลา
เอ้ย มีคนอยู่อีกเหรอ
มันไฟมันไหม้แล้ว ไฟมันไหม้แล้ว
อะไรพุ่ง อะไรพุ่งไปวะเมื่อกี้พี่ พี่
ไม่รู้อ่ะ
พี่เห็นผมไหมไอ้ไม่พุ่งไปวะ
โอ้โหยิงอัดหัวยังไม่เข้าเลย
ให้มาขยับมาให้ขยับมา
เนี่ย อาร์พี จี อาร์ พี จี โอ้โห พี จี ทู โคตรกาก
อาร์พีจี
มันขับยังไงไง
อาร์พีจีผลิตในจีน
เออ ไอ้เหี้ยเออแต่มันก็ใช่อะชื่อมันเหมือนเลย โวมไอ้ตรงนี้มันยังไม่ตายอ่ะ
ยิงไม่ได้มันผมต้องขยับ
มันหนีไปบวชอ่ะ
เออปล่อยมันหนีไม่ปวดเลยพี่ เดี๋ยวให้มันขยับมาเลย
ไอ้อาร์พีจี ผลิตในจีนนี่แม่ง ไม่
พี่ต้องให้มันขยับมาพี่ต้องให้มันขยับมาให้ผมแล้วมาขับไงพี่พี่กดพี่กด
ยิงไม่เข้าเลยอาร์พีจี ผลิตในจีนเนี่ยเฮ้ย
เป็น เกียร์หนึ่ง
รถเอ็มแตกใครอ่ะ
แต่มันไม่ขยับอ่ะ
แตกผมเลยพี่
เอาละ
กดกดเกียร์แต่มันไม่ขยับ
มันอยู่เนี่ยโฮมเดี๋ยว
กด E
จูดีโดดาดาดาดีอะ
อืม
เออโอ้โห อัดเข้าไปขนาดนั้นไม่เป็นไรครับ
ไม่ แต่
งงเลย
เนี่ยรถ
โอ้ยเฮีย
รถมัน
ว่าไหน
โอเคได้ละ
พี่อ้าวอ้าว
ขับได้ละ
อ้าว อีจี
มันจะได้
ไม่ผมจะไปนอนละ
ขึ้นรถมันหนีกันขึ้นรถหนีไหมขึ้นรถหนีไหม รับแล้วข้างหลัง
สวยสวย
ไปแล้วไอ้เหี้ยมันจะขับรถถังมายิงแล้ว
ไปไปไป
ไปเลยเหี้ยอะไรอ่ะ เอาลงรถแล้วไอ้เหี้ยใครอยู่ก็อยู่
ลงเลยลงเลยลงเลย ไอ้นี่มันขยับไปไหนไม่ได้มานานแล้วไอ้เฮีย
โอ้โหเหี้ย
โอ้โหบ้านพุนเลย